ครับวันนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Samsung A02 ด้วยโปรแกรม Unlock Tool กันนะครับ หลังจากที่เราสั่งล้างเครื่องถ้าเราจำรหัสหรือ จำอีเมลเดิมไม่ได้เนี่ยนะครับ มันจะมาติดหน้านี้ นะครับ ถ้าติดอยู่หน้านี้นี่ถ้าเป็นการอัปเดตความปลอดภัยรุ่นใหม่เนี่ยบางรุ่นปลดมือไม่ได้นะครับจำเป็นต้อง downgrade ลงไปเพื่อที่จะได้ปลดได้ นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ผมจะแนะนำการปลดด้วยโปรแกรม Unlock Tool นะครับ แต่ว่าการปลดด้วยโปรแกรม Unlock Tool เนี่ยเราจะต้องจิ้มที่แผงวงจรนะครับเขาเรียกว่าจิ้ม Test Point นะ เพื่อให้ตัวคอมเนี่ยมองเห็นพอร์ตสำหรับในการสั่งปลดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ขั้นแรกก็ทำการแกะฝาหลังนะครับ แกะฝาหลังเพื่อเราจะได้จิ้มที่แผงวงจร ก็เอาถาดซิมออก จากนั้นก็เลาะขอบของฝาหลังได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นฝาหลังแบบชั้นเดียวนะ แต่จะแน่นนะครับ แน่นแน่นฟิตมากเลยนะต้องค่อยๆเลาะออกแบบนี้ ดังนั้นท่านไหนที่ทำเองก็ต้อง ใจเย็นนิดนึงนะครับ ต้องอาศัย ความชำนาญนิดนึงเนาะนะครับ ความพยายาม โอเคเนี่ยครับ หลังจากเรางัดฝาหลังออกก็จะลักษณะแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นแผงครอบวงจรนะครับเนี่ยคลายน็อตเอาตัวครอบตัวนี้ออกอีกรอบนึงนะ อ่ะโอเค นะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องสอนonline ตอนนี้เยอะนะครับ แต่ถ้าท่านไหนอยากลองปลดมือนะครับปลดมือได้นะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้แต่จะยากหน่อยนะครับ ก็ดูวิธีใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้ นะครับสำหรับการปลด Gmail Samsung A02 เนาะที่ปลดมือนะครับ แต่ว่าการปลดมือเนี่ยถ้าเป็นเครื่องอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะไม่ได้นะครับ ต้อง downgrade ลง โอเค ตอนนี้ก็คลายน็อตนะครับ ออกทั้งหมดเลย หรือท่านไหนอยากส่งมาปลดนะครับ ก็ทักเฟซสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางเฟซไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ปลดให้ราคากันเองครับ โอเค ตัวนี้ก็เอาน็อตออกทุกตัวนะครับ หลังจากเราเอาน็อตออกเสร็จก็งัดตัวครอบตัวนี้ขึ้น ดูดีๆนะครับ น็อตบางตัวนี่มันสีดำนะ มันมองไม่ค่อยชัดก็มีนะครับ มันตัวเล็ก ดูว่าออกหมดหรือยังนะครับ ถ้าออกมาแล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วยในการงัดขึ้นแบบนี้ได้นะครับ หาจุดหามุมแบบเนี้ย โอเค ออกมาเรียบร้อย ตัวครอบตัวนี้มันจะมีล็อกนะครับ ดังนั้นเวลาใส่เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหนึ่ง โอเค ทีนี้เรามาดูที่โปรแกรมนะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรม Unlock Tool นะ โปรแกรมพวกนี้เป็นโปรแกรมที่เช่ามานะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายนะ เราโหลดฟรีได้ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าเราต้องมีคีย์ในการเข้าใช้งาน ต้องมี user นะครับ ทีนี้เราก็เลือก Test Point นะครับ เพื่อดูว่ามันจิ้มแผงวงจรจุดไหนนะ สำหรับ Samsung A02 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่จุดสำหรับในการจิ้มนะครับ test point อยู่ตรงนี้ จิ้มก็คือจิ้มให้มันเจอกับ คอมมองเห็นมือถือนั่นเองนะครับโอเคเรามาจิ้มกันทีนี้ นะครับก็เอามือถือเสียบเข้าที่คอมนะครับจากนั้นใช้แหนบจิ้มบริเวณ2จุดนี้ นะครับ พอจิ้มเสร็จเรียบร้อยทีนี้เรามาดูที่โปรแกรมครับเนี่ยมันจะโผล่พอร์ตขึ้นมาให้ นะครับเป็นพอร์ต MediaTek นะ ซึ่งเป็นพอร์ตสำหรับในการแฟลชนะครับ ตอนจิ้มนั้นให้ถอดสายแพรแบตเตอรี่ออกไปด้วยนะครับจากนั้นเราก็สั่ง FRP นะครับเดี๋ยวมาดูกันทีนี้ เนี่ยโปรแกรมวิ่งเรียบร้อย เราก็รอโปรแกรมวิ่งจนสุดนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ในการสั่งปลดของโปรแกรมเนี่ยจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับถ้า driver ของคอมเรามันพร้อมนะครับแต่ถ้ามันไม่วิ่งเนี่ยเราต้องไปดูอีกว่ามันติดอะไรนะครับ โอเคจากนั้นเราก็ทำการถอดสายแล้วก็ประกอบคืนครับทีนี้ หลังจากประกอบคืนเรามาดูว่าตอนเซตค่าเครื่องใหม่เนี่ยมันจะยังติดไหม ตัวนี้เวลาประกอบเนี่ยดูล็อกของมันนะครับ ถ้าตัวไหนมันเข้ายาก เอาออกแล้วเข้าใหม่นะครับอย่าไปฝืนมันนะครับไม่งั้นมันอาจจะทำให้จอ burn ได้นะครับ เนี่ยดูล็อกมัน จากนั้นก็ทำการขันน็อตอัดคืนทุกตัวครับ โอเคตัดมานะครับหลังจากขันน็อตอัดคืนทุกตัวครบเสร็จนะ จากนั้นเราก็นำฝาหลังมาประกอบคืนนะครับ ทีนี้เวลาใส่นะครับ ใส่ที่มุมแล้วกดบริเวณมุมก่อนนะครับเนี่ยกดมุมแบบเนี้ยให้มันเข้าล็อกจากนั้นค่อยๆบีบไล่ขอบนะ ฝาหลังพวก A10 A10s นะครับ A02 A02s 03 พวกนี้ฝาหลังจะฟิตมากนะครับ ฝาหลังฟิตมากดังนั้นในการกดต้องระวัง โดยเฉพาะการเปลี่ยนจอใหม่เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเรากดไม่ระวังเปลี่ยนจอเสร็จใหม่ๆอาจจะทำให้จอ burn หรือจอเป็นเส้นได้นะครับ เพราะว่ามันไปบีบที่จอนะ โอเคจากนั้นก็ทำการเปิดเครื่องครับ ทีนี้เรามาดูการเซตค่าเครื่องใหม่ทีนี้ หลังจากที่เราสั่งปลดด้วยโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย นะครับว่าตัวมือถือของเรามันจะ ยังติดไหมนะครับ ท่านไหนที่สนใจส่งปลดนะครับก็ทักเฟซได้ใต้คลิปนะครับ ทักเฟซมาคุยกันนะครับสอบถามได้ นะครับถ้าปลดออนไลน์นี่เราจะต้องแกะฝาหลังแกะเครื่องแบบนี้เป็นนะครับแล้วผมช่วยสั่งโปรแกรมล้างให้นะ แต่ถ้าท่านไม่มีคอมนะครับหรือแกะฝาหลังไม่เป็นแบบนี้จำเป็นต้องส่งมานะครับ คิดค่าปลดไม่เกิน400ครับ คิดค่าปลดไม่เกิน400แต่ว่าค่าส่งกลับขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะทางแต่ถ้าเป็นพื้นที่พิเศษเนี่ยมันจะมีค่าส่งเยอะหน่อยนะครับ โอเคตอนนี้รอให้มือถือมันขึ้นมาครับ นี่ขึ้นมาแล้ว โอเคทีนี้เรามาเซตค่าเครื่องใหม่กัน ก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ในการเซตค่าเครื่องใหม่นะ ที่มือถ้ามือถือเคยใช้มาก่อนนะครับ จะไม่เหมือนกับมือถือที่แกะกล่องใหม่นะ ถ้าแกะกล่องใหม่เนี่ยเรากดข้ามไปเรื่อยๆเห็นไหม แต่ถ้าเป็นมือถือที่เคยใช้มาก่อนเนี่ย มันจะต้องเช็คระบบของเครื่องนะครับ แต่ตอนนี้เราสั่งล้างไปแล้ว นะครับ เมื่อสั่งล้างไปแล้วเนี่ยมือถือมันจะกดข้ามได้บริเวณจุดใส่เมลนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เนี่ยครับ เห็นไหม จะมีคำว่าข้ามโผล่ขึ้นมา ตอนแรกจะข้ามไม่ได้นะครับ จะไม่มีนะ หลังจากกดข้ามได้ปั๊บ เราก็เซตค่าไปต่อไปเลยครับทีนี้ ก็กดถัดไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นการส่งข้อมูลวินิจฉัยปิดลงนะครับ หลายท่านจะไม่ปิดนะ ถ้าไม่ปิดมันก็จะส่งข้อมูลนะครับ โอเค ก็กดถัดไปเรื่อยๆครับ ผมจะตัดในส่วนที่มันช้ามานะครับ ไม่งั้นมันจะนานเนาะนะครับเนี่ย แต่ว่าตอนนี้มือถือของเรามันกดข้าม Gmail ได้แล้ว ก็คือว่ามันเสร็จแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าการใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้รอมันบูตขึ้นมาเนาะ Samsung A02 ในแรมจะน้อยนะครับ ดังนั้นเครื่องจะหน่วงหน่อย นะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือรุ่นนี้ก็ ใช้แอปพื้นฐานพวกเฟซไลน์ทั่วไปน่าจะโอเคอยู่ แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าสเปคต่ำนะครับตัวนี้ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ